ซี เค ไก่ทอดชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะ ดวงชะตาชาวราศีธนู ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเข้าศักราชใหม่แบบสมบูรณ์แบบ แต่ก็เหลืออีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของวันปีใหม่จีนของเรา ในช่วงสิบสี่กุมภาพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู อาจารย์พูดถูกไหม ชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคม จนถึงวันที่สิบห้า มกราคมที่รักขาที่รักขานะแล้วท่านใดที่เกิดในช่วงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าถือว่าเป็นชาวราศีธนูทั้งสิ้น จะดูราศีแบบสากลก็ได้ ตามปฏิทินจูเลสซีซ่า หรือจะดูแบบลัคนาที่นำเรื่องของเวลาเข้ามานี่ก็ได้ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู แสงสว่างนำทางเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเป็นชาวราศีแห่งคุณงามความดีอยู่แล้ว ชาวราศีนี้ถ้าตั้งอะไรแล้วอาจารย์บอกเลยว่าเป้าหมายยังไงก็ถึงที่ละค่ะ เนี่ย สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเรื่องของงาน อาจารย์บอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นแล้วถามว่า ถ้าเกิดขึ้นแล้วดีหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เส้นใช้สายนี่ก็จะสำเร็จการใช้เส้นใช้สายหมายความว่าไง หมายความว่าเราผูกมิตร เราจะไม่สร้างศัตรู นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูบางครั้งก็รู้สึกว่าเสียวหลัง บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่ค่อย รู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีไพ่พระฤาษีขึ้นมาหรือว่าเทพเจ้าโครนอสขึ้นมา มันก็ต้องตีความหมายว่าชาวราศีธนูยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นคอยปกปักรักษาชาวราศีธนูอยู่ แล้วท่านไหนที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่องหรือในเรื่องของการขายที่ขายทางเกี่ยวกับเรื่องของมรดก property ต่างๆนะ ชาวราศีนี้อาจจะมีการกิ้งกังฮัลโหล อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไป ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ นะอาจารย์ยังเปิดรับดูดวง ก็สามารถที่จะแอดไลน์หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกสำหรับการดูดวง ฮะ อาจารย์เทพถ้าจะซื้อไก่ก็เบอร์นี้ ส่วนท่านใดที่อยากจะบูชากระเป๋าสตางค์ สั่งรวยมหาเฮงมหาเศรษฐี ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ห้าหกแปด พอมันขึ้นมันเหมือนกันเนี่ยแม่งงงงอ่าศูนย์เก้าสี่เหมือนกันเลยทั้งสองเบอร์เพราะฉะนั้นสองเบอร์นี้สามารถที่จะติดต่อกับอาจารย์ได้โดยตรงนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูแล้วท่านใดมีน้ำจิตน้ำจิ้มนะกดนิ้วโป้งให้อาจารย์ด้วย นะกดนิ้วโป้งเพื่อเปิดการมองเห็นหรือว่าจะคอมเมนต์ว่าที่รักขาสาธุนี่ก็ได้ <laughs> สาธุ แค่นั้นเองมันจะได้เกิดการมองเห็นหรือท่านใดที่แบบโอ้อาจารย์หนูนี่อยากจะแชร์อาจารย์แชร์ไปเลย อาจารย์ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้บางท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องหลานบางท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอะไร การปรับวิทยาฐานะ การเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของการสอบแข่งขันต่างๆเพราะฉะนั้นพระพระฤาษีหรือว่าเทพเจ้าสุดไม่ใช่เทพโครนอสเนี่ย เป็นผู้ชายร่างใหญ่ มีความที่เป็นคนที่มีความรู้รอบด้านถึงเป็นฤาษีได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูใครที่กำลัง คิดจะทำอะไรเป็นของตัวเอง เริ่มจากเล็กๆอาจารย์บอกสำเร็จนะอาจารย์บอกสำเร็จช่วงนี้มันหมายความว่า ทำไมต้องมีการดูฤกษ์ดูยาม แต่ฤดูกาล อาจจะฤดูกาลเดียวกันแต่การเพาะปลูกออกมาก็ไม่ได้ผลผลิตเหมือนกันทุกปีเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เช่นเดียวกันมันจะมีจังหวะชีวิตของมัน หรือเรียกว่าไทมิ่งของชีวิตนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูบางท่าน อาจจะกำลังไปเลย เขาเรียกว่าอึดอัด เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่ถามลึกๆว่าชาวราศีธนูมีความกังวลไหมมีความกังวลอย่างยิ่งเพราะชาวราศีนี้ ส่วนใหญ่แล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหลักให้กับครอบครัว รับผิดชอบให้กับครอบครัวค่อนข้างมากแล้วชาวราศีนี้ยึดหลักในเรื่องของความกตัญญูไม่หักหลังไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายนี่คือชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งถึงจะมีตังอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวกูจะต้องหาอะไรทำจะเจ็บตัวหรือจะดีกูไม่รู้แต่ขอต้องขยับเพราะชาวราศีนี้เป็นคนอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ อยู่กับบ้านไม่ได้มันคันมาอาจารย์ ชอบไปนู่นภูเขา แม่น้ำลำธารไปอะไรที่เกิดการผจญภัยนี่คือชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูชอบในเรื่องความเสี่ยงแต่ถ้าเสี่ยงในงวดนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ด้วยหรือ ท่านใดที่อยากจะเล็งเกี่ยวกับตัวเลข อะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เลขที่บ้าน เลขที่ออฟฟิศนี่ก็ได้ หรือว่านั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินไปดูหมายเลขสิอะไรวะอ้าเอามาแทงหวยได้ หรือจะเป็นรถยานพาหนะป้ายทะเบียนต่างๆว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภเพราะฉะนั้น สิ่งที่ชาวราศีธนู สะสมมา ยาวนานมันอาจจะเพิ่งปรากฏผลในช่วงจังหวะนี้เพราะฉะนั้นเขย่า นะส่วนเรื่องการเรื่องงานอาจารย์ว่าไปแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรืออาจจะมีการ ย้ายแผนก ย้ายเผลอๆย้ายสถานที่อยู่อาศัยเลยย้ายย้ายใหม่เลย พาตัวเองไปอีกหน้าที่ถิ่นฐานหนึ่งโดยที่เราก็มีเวลาตั้งตัวค่อนข้างน้อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นมั่นคงเท่าไหร่ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเป็นคนที่ถ้า character จริงๆเป็นคนที่โกหกไม่เป็นเพราะอะไรถ้าโกหกโดนจับได้ จะโดนจับได้เขาเรียกว่าโกหกไม่เนียนแล้วในเรื่องของญาณหยั่งรู้สำหรับชาวราศีธนูอาจารย์จะให้ เขาเรียกว่าให้อะไรวะ นึกไม่ออกช่างมันเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูจะมีเรื่องของญาณหยั่งรู้ ใกล้เคียงกับราศีกุมเพราะฉะนั้นชาวราศีทั้งสองราศีนี้เป็นคนที่มี sixth sense แล้วชาวราศีธนู ใครที่เป็นเพื่อนชาวราศีธนู ใครที่เป็นผัวเป็นเมียชาวราศีธนูหรือว่าเป็นญาติพี่น้องอย่าได้วางอำนาจบาตรใหญ่กับชาวราศีนี้เพราะเขาไม่สน เรื่องเหมือนแล้วเป็นไง นายพลแล้วไงพ่อตายอ่าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูไม่สนเขาเชื่อว่าคุณงามความดีต่างหากที่มันยั่งยืน เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงส่วนในเรื่องของครอบครัว อย่างที่อาจารย์บอกชาวราศีธนูนะบางท่านอาจจะกำลังหาเงินปลดหนี้บางท่านอาจจะกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาค้าขาย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็จะมีการประเดประดังเกี่ยวกับเรื่องของความ รับผิดชอบค่อนข้างมากหน่อยนะสิบไม้เท้าเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบในสาขาใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น นะส่วนเรื่องของลูกเรื่องของหลานก็ไม่ต้องไปกังวลมันไม่ต้องไปกังวลไม่มีอะไรเรื่องของอุบัติเหตุ ถ้าจะเกิดขึ้นก็อาจจะหมายความว่าชาวราศีธนู อาจจะเป็นเรื่องของการบริจาคเลือด อยู่ๆก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอาจารย์หนูอยากจะหนูอยากจะไปบอกบริจาคเลือด หรือว่าหนูอยากจะไปช่วยชีวิตใครหรือชาวราศีธนูกำลังวางแผนเกี่ยวเรื่องอะไร ความสวยความงาม นะแล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ถ้าในช่วงนี้หนูจะไปเสริมสวยเสริมแต่งเสริมเต้าเสริมตูดเสริมแตดได้ไหมอาจารย์ ได้ ทำไปเลยนะทำแล้วดีทำแล้วสวยทำแล้วเลิศเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกที่มันชัดที่สุดนะเราอย่าโกหกธรรมชาติ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันคือความคลาสสิกอยู่แล้ว เขาถึงบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมมีความสำคัญไหมเพราะมนุษย์ตัดสินกันตรงนี้ เมื่อมีอะไรสำคัญสำคัญมันถึงต้องใส่สูทไง รองเท้าแตะเกงขาสั้นได้ไหมอาจารย์ อันนั้นไปเที่ยวทะเลกับลูกนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูใครที่กำลังคิดอยากจะ วางแผนทำศัลยกรรมช่วงนี้ กระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย พิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮงปลอดภัยนะส่วนในเรื่องของศัตรูหมู่มารอาจารย์ไม่เห็นนะอาจจะหมายความว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือหมายความว่า ชาวราศีธนู ถึงแม้ว่าชาวราศีนี้จะไม่คิดร้ายอะไรกับใคร แต่บางครั้งถ้าจังหวะชีวิตไม่ดีมันก็มีคนที่คิดอิจฉาตาร้อนกับเรามีคนที่คิดจะทำลายร้างเราเช่นเดียวกันนะสำหรับชาวราศีธนูเอาเป็นว่าชัดที่สุดก็เป็นเรื่องของการเดินทางด้วย แต่การเดินทางในครั้งนี้อาจารย์บอกว่าเป้าหมายในชีวิตใหม่ จะประสบความสำเร็จมากใครอยากทำมาค้าขายทำเลย ใครอยากทำธุรกิจออนไลน์ขอให้ทำเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของหุ้นส่วนอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีธนูมักจะพลาดท่าเสียทีไม่ควร ไม่ควรเข้าไปข้องแวะแต่นี่เป็นการดูดวงแบบ ภาพรวมใหญ่นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเรื่องของอุบัติเหตุอาจารย์ไม่เห็นนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆหืดหอบ โรคแพ้ต่างๆนะกล้ามเนื้อ เรื่องของม้ามเรื่องของตับอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบชาวราศีธนูสามารถที่จะเป็นได้อย่างอาจารย์เนี่ย ราศีมังกรก็จะมีเฉพาะถิ่นของมันในช่วงฤดูกาลนี้ก็คืออะไร โรคผิวหนัง นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเรื่องของดวงดาวชาวราศีธนูเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ ดาวหมายเลขห้าเพราะฉะนั้นเลขห้าจะเป็นเลขที่ดีสำหรับชาวราศีธนูจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีเลขห้าติดไว้ ปะปลายก็ยังดีหรือผลรวมอะไรก็แล้วแต่ที่มันรวมกันแล้วได้ห้า ห้าเป็นเช่นนี้อะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูนะ อาจารย์บอกอย่างหนึ่งชาวราศีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก แม่ทำไมมันขึ้นบ่อยชิบหายเลยไพ่สามดาบ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูความรักของชาวราศีธนู บางท่านนะไม่ใช่ว่าทุกคน เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูบางท่านก็เกิดช่วงระหว่างอะไรสิบหกบางคนเกิดสิบเจ็ดธันวาบางคนเกิดสิบแปดธันวา ลักษณะของดวงก็จะต่างกันไป สถานที่เกิดอุณหภูมิที่อยู่ดวงดาวที่ส่งมาพลังงานที่ส่งมามันก็คนละแบบเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้าเป็นความรักสำหรับคนโสด อาจารย์ต้องบอกว่าคนโสดนะ คนที่เราคุยด้วยคนที่เรา ข้องแวะด้วย หรือว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงลึกไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียว เพราะนั้นอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาแก่แล้วนะหำเหิมกระจงกระเจียวเนี่ยมันมันไม่น่าจะโอเคนะอาจารย์ มันน่าจะหลุดลุ่ยไปแล้วนะแต่แห่สังขารมันแก่แต่ใจมันเหิมอยู่ ถ้าใจมันเหิมนะอาจารย์บอกมันยังไปได้ต่อเพราะฉะนั้นการที่จะคบใครสักคนหนึ่งเพื่อจะเป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนยากในชีวิตของเราในยาม ในยามที่เราเขาเรียกว่าอยู่กันยาวๆเพราะฉะนั้นการดูคนมันมีความสำคัญ แล้วส่วนใหญ่เราก็มักจะตัดสินจากภาพที่เรามองเห็นแล้วเราก็ตัดสินคนคนนั้นจากการ พูด แต่ character ที่มันฝังอยู่ในตัวเราจำไว้ว่ามันหลอกกันไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นคำพูดดีๆมันโปรยได้เสมอจะพูดอะไรก็ได้อ่านหนังสือมาแม่แล้วก็ใช้คำพูดดีๆแต่ character ที่มันฝังเป็น มันฝังเป็นสันดาน มันหลอกกันไม่ได้แล้วยิ่งถ้าเห็นได้ชัด ตอนเมา ความเมาจะทำให้คนพูด พูดไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยไปเรื่อยเปื่อยนะบางคนพูดบางคนเมาแล้วใจดีแจก ป๋าเดี๋ยวป๋าแจกกินอะไรหนูกินให้เพียบไปเลยแดกให้ท้องแตกไปเลยพี่เชื่อว่าพี่ไม่จน บางคนเมาแล้วเป็นไงเมาแล้วหมันเคี้ยวอยากจะเตะผัวเตะเมีย อย่างนี้ก็มีบางคนเมาแล้วเงียบไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อือเพราะอะไรกูอยากจะนอน เพราะฉะนั้น character ต่างๆมันหลอกกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูใครสักคนหนึ่งเรื่องของดวงดาวเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของการกระทำเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากสิ่งที่เราเห็น อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจากสิ่งที่เราได้ยิน นะแล้วอาจารย์ขอสอนผู้ชายไว้เลยอันนี้เป็นกฎใช้ได้ยันตายถ้าอยากจะมีชีวิตครอบครัว ที่มัน ยืนยาวครอบครัวนะแต่ถ้าเกิดอยากเฟี้ยวอยากฟุบอยากอะไรก็ ก็จัดไปแต่ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอาจารย์บอกเลยว่าทางกายภาพ ทางกายภาพยังไงก็แล้วแต่ถ้าสู้กัน ทะเลาะกันผู้หญิงใช้สู้กำลังเราไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้เพราะโครงสร้างของผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง นะจะแข็งแรงกว่าแต่ถ้าผู้หญิงมีปืนอันนี้ว่าอีกอย่างหนึ่ง ตัวเล็กนิดเดียวนะแต่หนูมีปืนนะพี่นะอย่างเงี้ยน่ากลัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดคือความ รักคือความเห็นใจการให้อภัยกันแล้วที่ง่ายที่สุดคืออะไรให้เมียชนะไปเลยจบ ทะเลาะกันเกือบตายอาจารย์ สุดท้ายผมเหนื่อยชิบหายเลยพอผมเงียบปุ๊บเมียอารมณ์ดี อาจารย์เนี่ยมาตกผลึกกับตัวเองว่า แล้วจะไปชนะทำไมวะกับเมียไอ้เหี้ยเพราะกูก็โดนด่าทุกวัน กูก็โดนเมียบ่นทุกวันแล้วอะไรวะกูทำอะไรก็ผิดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง สรุปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ ก็แค่นั้น แค่นี้ถ้าอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีความรักที่ อาจไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นฝ่ายชนะฉันเป็นผู้นำนะเป็นผู้ชายฉันต้องเป็นฝ่ายควบคุมตีนนะอันนี้ไม่โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกหมายความว่า จงปกป้องดูแล คนที่เรารัก โดยไม่มีเงื่อนไขดีกว่า ฮะอย่างที่อาจารย์บอกที่รักขาอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปไพ่สองใบ ขอสรุปไพ่สองใบ แล้วท่านใดอยากจะกินไก่นะอยากจะกินไก่ก็ ซี เค ไก่ทอด ของใครอาจารย์อาจารย์ทำไว้ให้เด็กๆสร้างไว้พวกมันเพราะอาจารย์เด็กๆเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีจะกินเอาง่ายๆอดมื้อกินมื้อบางคนอดแม่งบางทีอดแม่งทั้งวัน ขอสองใบสำหรับชาวราศีธนู ชาวราศีธนู โอ้โห โอ้โห ก็แปลว่าชาวราศีธนูตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออร่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคมันฉ่ำมากอาจารย์อาจารย์เทพอาจารย์หนูดูแล้วหนูพี่พลังมากไพ่ The World Number one A บวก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  A บวกบวกสองบวกพอนะสำหรับไพ่ The Sun กับไพ่ The World เนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องความหมายที่อาจารย์จะให้หมายความว่ายังไงเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำสิ่งนี้แต่ฉันก็กลัวนะ แต่ลองมองอีกมุมนี้ว่าระหว่างเรื่องของการมองเห็นอุปสรรคดีไหมได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเรามองในเรื่องของโอกาสล่ะ จงมองให้เห็นโอกาสก่อน มองถึงความเป็นไปได้ก่อน อุปสรรคเดี๋ยวว่ากัน เพราะฉะนั้นเส้นทางทุกเส้นทางมีอุปสรรคหมด ขอให้เริ่ม เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเห็นบันไดขั้นสุดท้ายบน ยอดเขาไม่จำเป็นเลยเราค่อยๆเดิน เราค่อยๆเดินในจังหวะที่เดินมันอาจจะอยู่ในช่วงฤดูหนาว เมฆหมอกมันก็บังตาเราเราค่อยๆก้าวบางครั้งมันอาจจะแทบมองไม่เห็นกระได แต่เราก็รู้ว่าจังหวะของมันอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ช่วงนี้ไม่ได้ว่าฝนตกนะมันอาจจะลื่นเราก็เน้นหน่อยค่อยๆขยับค่อยๆขยับสุดท้ายถึงปลาย ดาวดึงส์ที่ราคา ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์ก็ยังรับดูดวงอยู่นะบางท่านอาจารย์ไม่พูดก็ไม่รู้ว่าเอ้ยดูอยู่หรือเปล่าอ้าวว่ากันแบบนี้หลังจากนี้ อาจารย์ก็จะ ขายของ โปรดักต์ของอาจารย์ก็คือ กระเป๋าสตางค์ นะจำไว้ว่า มันมีเงื่อนไขอยู่มันมีกฎของมันอยู่ถ้าคิดจะซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ให้กับตัวเองอย่าลืมกดคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคากระเป๋าที่เราใช้คูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเราที่เราจะได้ นะคุณคาเมดะจุนอิชิโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ลองไปหาอ่านดูก่อนก็ได้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขาบอกว่าถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าสตางค์คนจีนคนญี่ปุ่นเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเพราะเขาบอกว่าธนบัตรก็อยากจะอยู่ในสถานที่ดีๆเช่นเดียวกัน เงินทองอยากจะอยู่ในสถานที่ดีๆแล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรภาพลักษณ์เราด้วยนะเขาบอกเลยว่ากระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนที่อยู่ของเงิน เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเงินเลือกสถานที่อยู่เงินเลือกคนอยู่ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องอะไรที่งมงายตราบใดที่อาจารย์เบียร์ยังขายน้ำพริกอาจารย์เทพจะขายไก่ทอด ตราบใดที่อาจารย์เบียร์ขายเสื้อผ้าอาจารย์จะขายกระเป๋าสตางค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เบียร์กำลังโดนหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์ไม่เห็นด้วยนะ หรือเขาเหล่านั้นกำลังจะเกาะกระแสอาจารย์อาจารย์เบียร์ก็ได้นะสุดท้ายต้องมองไปที่ เจตนา ถึงแม้ว่าอาจารย์เบียร์จะ กดหมอดูจะด่าหมอดูอาจารย์ก็ก็ไม่ได้เป็นไรนั่นก็เรื่องของเขาสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาเคยเป็นเพราะนั้นอาจารย์ก็จะมองว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร สำหรับอาจารย์นะถึงเขาจะว่าอาชีพหมอดูไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ไม่ได้สนตรงนั้นแต่สุดท้ายมองที่เจตนาเขาเขาอยากให้คนมองเห็นอะไรที่มันมีความเป็นจริง แต่ถามว่าถ้าถ้าตรุษจีนน่ะต้องต้องไหว้ไหมก็ถ้ากูจะไหว้มันหนักหัวมึงว่าไอ้อาจารย์เบียร์ ไม่หนักหัวถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษไม่อยู่แต่เราก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกฎแรงดึงดูดอะที่แม่งบอกว่ามองไม่เห็นแต่ยังมันมีพลังเหมือนกันอาอาม่าปู่ย่าตาทวดเราอะไรก็แล้วแต่ นะ เราก็ไหว้เขาเพื่อแสดงความเคารพต่อเขาไม่ต่างอะไรกับที่เรากำลังเคารพ พระพุทธรูป เป็นเพียงสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่บอกว่าฉันเคารพพระพุทธเจ้าฉันแทน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่จับต้องได้แล้วสวยงาม ถ้าถามว่าคิดถึงเมืองไทยสัญลักษณ์คืออะไร วัด พระพุทธรูป อาหารอร่อยคนจิตใจดี เรื่องการเมืองต่อไปจะจะไม่แตะเพราะว่า คนเราคิดไม่เหมือนกัน นะเอาเป็นว่า เราคิดดีเดี๋ยวเราก็ได้สิ่งดีๆ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียม สำหรับรุ่นเอ้ยไม่ใช่รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ที่เห็นด้านหลังส่วนด้านนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ใช้แล้วรวยใช้แล้วเฮงแล้วทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกทุกใบ มีบางท่านอาจจะงงว่าอาจารย์เทพอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้ยังไงมาเป็นหมอดูได้ยังไงจุดเริ่มต้นสิ่งนี้เกิดจากห้องซ้อมดนตรี เพราะอาจารย์ยึดอาชีพนักดนตรีมาจนถึงอายุเขาเรียกว่ากลางกลางคนเลยสี่สิบต้นๆเนี่ย เริ่มเลิกแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบสามประมาณเนี่ยเพราะอาจารย์ทำ YouTube มาก็สองพันสิบเจ็ด ปีนี้ก็สองพันเท่าไหร่อ่ะก็เกือบสิบปี แต่จุดเริ่มต้นที่อยากจะเป็นหมอดูเนี่ยถามว่าสนใจไหมไม่ถึงกับหลงไหลถ้าหลงไหลเนี่ยอาจารย์เป็นหมอดูตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว เราก็เล่นดนตรีมาตลอด แต่พอมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ชอบศาสตร์นี้ไหนเราลองทำคู่กันไปสิอาจารย์ถึงบอกว่าเราอย่าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราไม่จำเป็นหรอกที่เขาบอกว่าเฮ้ยรูปหล่อแต่นิสัยเหี้ยไม่ต้องไปเลือกแต่คนหน้าตาดีนิสัยดีก็มี ก็แปลว่ามันกำลังจะมีความหมายหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยเลือกฉันเถอะฉันหน้าตาเหี้ยแต่ฉันนิสัยดีนั่นคือการอุปโลกเพราะนั้นหน้าตาเหี้ยด้วยนิสัยเหี้ยนี่ก็แย่ อาจารย์ถึงบอกว่าให้ดูไปถึง character ลึกๆนะแล้วอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้ยังไงต้นกำเนิดอาจารย์บอกเลยว่า มันเกิดจากการที่รู้สึกว่าเฮ้ย จากเคยเล่นหกวันตอนหนึ่งสัปดาห์ที่ร้านโรดเฮาส์นะ ร้านร้านโรดเฮาส์เปิดตั้งแต่สิบ สิบ สิบโมงหรือสิบเอ็ดเนี่ยเปิดกันยังตีเที่ยงคืนนะเป็นร้านสุดท้ายที่อาจารย์เล่นดนตรีประกอบอาชีพนี้ แล้วพอมีช่วงหนึ่งถ้าเราย้อน จำความได้มันก็จะมีเรื่องของการ shutdown มีเรื่องการปิดประเทศปิดกรุงเทพอะไรพวกนี้ ของอาจารย์ก็หยุดพอหยุดก็ไม่ได้เงินก็อะไรวะแล้วอะไรที่เราจะทำได้บ้างวะถามว่าทำวันแรกรู้สึกกลัวไหมบอกเลยโคตรกลัว ถึงแม้ว่าอาจารย์จะเล่นดนตรีเจอคนเป็นพันๆหมื่นๆก็ไม่ได้สถานเพราะเราเล่นมา ยี่สิบสามสิบ ปี มันก็ไม่ได้สถานแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องมาพูดกับกล้องแล้วกูพูดกับใครอยู่เนี่ยแล้วเราก็ต้องทำให้มันได้เราก็ทำการฝึกฝนอาจารย์เริ่มจากการไปหาตำรามาอ่านก่อน หาตำรามาอ่านเสร็จก็เริ่มฝึกเอาไพ่มาเรียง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 วางแล้วก็ลองเอาใบนี้มาสลับกับใบนี้เอาใบนี้วางตำแหน่งนี้เล็งกันไปเล็งกันมาแล้วเราก็เริ่มแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราไม่รู้มันก็มี แล้วอาจารย์ก็ไปเรียนเพิ่มกับอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยา แล้วท่านใดอยากจะเรียนเป็นครูบาอาจารย์อยากจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยา อันนี้เป็นอาจารย์ของอาจารย์เทพปากแกชัดเจนนะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ ถ้าอาจารย์มองเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมสำหรับอาจารย์ขุนทอง แต่ในเรื่องของอารมณ์อันนั้นก็ต่างหากแต่สิ่งที่อาจารย์ไปคืออาจารย์อยากไปเอาวิชา สุดท้ายก็ไปเรียนกับอาจารย์ขุนทองแล้วก็เริ่มทำ YouTube ขณะที่ทำ YouTube ก็ยังเล่นดนตรีอยู่ประมาณสักเป็นปีนะทำคู่กันไปเป็นปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกกำลังหมายความว่าไงอย่าทำสิ่งใดแค่สิ่งเดียว ทำไปด้วยตอนสมัยวัยรุ่นก็เรียนไปด้วยเป็นเด็กยกเครื่องไปด้วย นะทำไปด้วยเมาไปด้วยอะไรพวกนี้แต่สุดท้ายแล้วปลายทางของชีวิตมันไม่ได้วัดกันที่เกรด เฉลี่ย อาจารย์บอกเลยอาจารย์เนี่ยไม่ใช่เด็กหลังห้องนะ อยู่หลังก็จริงเนี่ยตีเนี่ยโผล่โผล่ออกไปนอกประตูในขาหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นมันเราวัดไม่ได้เลยกับเด็กที่รู้ค่ะ แล้วหนูก็ตอบได้แม่นมากเพราะหนูจำได้แม่นก็เราจำไม่แม่น ไม่แม่นเกิดจากอะไรก็เราไม่ได้ตั้งใจเรียนนะเพราะฉะนั้นชีวิตจะเป็นแบบนี้เสมอต้องผ่าน บางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราจะเติบโตนะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สองหมื่นเก้าร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียมที่ราคาอ่ะว่ากันเช่นนี้เดี๋ยว ไอ้ไข่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยอาจารย์ขอโฆษณาก่อนเอ้ยโฆษณาของตัวเองก่อนเลยไก่ทอด ซี เค ท่านใดจะมีงานเลี้ยงมีปาร์ตี้มีงานวัดงานบวชงานบุญ นะจะมีสัมมนาต่างๆชิ้นละหกสิบบาทขายเป็นชิ้นนะไม่นับเป็นกิโล อาจารย์เทพมึงขายกระเป๋าด้วยแล้วมึงขายไก่ด้วยเหรอแล้วทำไมต้องขายไก่ เพราะไก่มันจิกทรัพย์ ขายไก่เลย นะอ่ะว่ากันแบบนี้แล้วกันแล้วก็อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับไอ้ไข่หน่อยนึง เฮ้ยรุ่นนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอารุ่นนี้หน่อยนึงรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กระเป๋ายิ่งดีถุงเงินยิ่งใหญ่นะกระเป๋ายิ่งใหญ่ถุงเงินยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นรุ่นพรีเมียมเนี่ยใหญ่เขาเรียกว่ารอรับทรัพย์ เรียกรับทรัพย์ ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดนะประกาศอยู่เงี้ยใครขาดปุ๊บเติมขาดปุ๊บเติม อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโฆษณาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก่อน นะแล้วก็ คุณทองขาวเนื้อแดดเดียวท่านใดสนใจเนื้อแดดเดียวคุณทองขาวก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้รับไม่รับก็แล้วแต่แกนะแล้วก็หน่อไม้คัดพิเศษคุณแสงตะวันท่านใดอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากจะซื้อไปฝากลูกฝากหลานเอาไปวันเกิดวันขอขมาอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็ร้านสตาร์ชาบูปิ้งย่างใครอยากจะไป happy กันก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท ส่วนในเรื่องของการทำป้ายครบวงจรก็ต้องคิดถึงชมรัฐโฆษณาตามนี้ ก็ถือว่าเป็นลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆหรือท่านใดกำลังอยากจะทำตาสองชั้นก็คิดถึงแพทย์หญิงทิติการ ตามนี้ข้อมูลโทรศัพท์ทำตาสองชั้นแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับเหรียญดวงพิชัยสงคราม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเหรียญมหาเขาเรียกว่ามามหาเฮงเนี่ยอันนี้เอาไว้ปลดเรื่องของอะไรปลดล็อกเรื่องของการปีชงปีเชิงจะบรรจุ ดวงดาวเข้าไปด้วยคือคือดวงของเราเนี่ย ทิ้งท้ายกับมิสเตอร์ที ศูนย์ฟื้นฟูภายในรถอาจารย์อยากจะช่วยนะใครที่ทำมาหากินเนี่ยอาจารย์อยากช่วยแต่พวกเราก็ต้องเข้าใจว่า คุณภาพยังไงก็สำคัญ เราไม่มีทางอ่ะ กับพวกสายป่าน ยาวกว่าเราไม่มีทางที่เราจะสู้เขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สู้ได้อย่างเดียวคืออะไรความจริงใจความซื่อสัตย์กับลูกค้า ก่อนที่อาจารย์จะทำไก่เนี่ยอาจารย์ไปรีเสิร์ชมาหมดแล้วไปหาเลย ไก่ แหมสองหกสาม สองหกสามจากไอ้เจ้าไข่ น่องเล็กๆอ่ะน่องสะโพกเล็กๆคุณล่ออันใหญ่เลยจบแค่นั้นเอง เนี่ยถึงมันจะมีกี่แบรนด์ก็แล้วแต่ ก็ไม่ต้องไปสนใจถ้าเราคิดว่าเราสามารถทำได้ไม่เท่ากับ ก็ต้องดีกว่าอย่าได้แย่กว่าถึงจะไปรอดนะ บางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยากจะให้พ่อให้แม่ได้กินอาหารอร่อยอร่อยอยากจะกินไก่จานกินไก่แล้วเป็นเกาหรือเปล่าเกาต้องกินเครื่องในนะเครื่องในเป็นเกาอ้าวแล้วทิ้งไว้กับโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการตามเบอร์บัญชีนี้ชื่ออาจารย์เลยสุพิชยาละวะเปารยะเอาที่ทำบุญแล้วรู้สึกว่ามีความสุขบุญนี้จะไปถึงอ้าว